ทุกๆคนครับผมคงจะดีนะถ้ามีบิ๊กไบค์ที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานในเมืองได้ดีครับผมเนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยเป็นพวกที่ใช้ชีวิตในเมืองฮะการเดินทางมาทำงานหรือว่าไปทำธุระต่างๆเราต้องการรถที่ performance สูงครับสมรรถนะดีแล้วก็คล่องตัวครับและนี่คือหนึ่งในบิ๊กไบค์ที่น่าจะตอบโจทย์อย่างที่ว่ามาเลยครับ Yamaha MT-09 ครับ เราไปดู 5 จุดเด่นของรถคันนี้กันว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันตรงใจคนใช้งานในเมืองครับ ประเด็นแรกเลยครับประเด็นที่ 1 เลยครับรถรุ่นนี้ครับมันเป็นรถในแนว street bike ครับผม Yamaha จึงเน้นความคล่องตัวให้กับมันครับสังเกตว่า body ของมันนั้นจะไม่มีส่วนเกินเลยนะเป็น body ที่ lean มากๆมีความ compact ขึ้นไปขี่แล้วเนี่ยก็ยังสัมผัสได้ว่ารถเนี่ยมีความพอเหมาะพอดีนะครับ body เนี่ยกระชับมากครับขึ้นไปขี่แล้วนะผมชอบมากเลยครับจุดเด่นของเขาในเรื่องของดีไซน์ก็ยังมีเรื่องของไฟหน้าจะมี bifunctional LED หลอดไฟหลักนะครับเป็นกลมๆตรงกลางแล้วก็จะมีไฟ daytime running light ข้างๆนะสื่อความหมายรูปตัว Y นั่นเองไปจนถึงด้านท้ายเนี่ยชุดระบบไฟต่างๆออกแบบมาให้มีความกระชับนะครับ match กับตัวรถอย่างดีเยี่ยมนะครับประเด็นที่ 2 ที่ต่อเนื่องเกิดจากดีไซน์ body ที่มีความมินิมอลกระทัดรัดกระชับมากๆแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการ control นั่นเองครับผมก็มีความสูงอยู่ที่ 160 เซนครับคนที่มีความสูงแค่นี้จะขี่บิ๊กไบค์ในคลาส 900 cc เนี่ยจะต้องเป็นรถที่ออกแบบมา cover การใช้งานของคนร่างเล็กด้วย Yamaha MT-09 เองก็ออกแบบมาสรีระของเขาเนี่ยความกว้างของแฮนด์ก็ 795 มิลครับแฮนด์แบบ flat bar จับง่ายมากคล่องตัวมากครับความสูงของเบาะก็อยู่ที่ 820 มิลลิเมตรเท่านั้นฮะไม่เยอะเลยฮะยังมี character sport อยู่แต่ไม่สูงจนเกินไปและที่สำคัญคือเขาดีไซน์เบาะให้มีความแคบและเรียวครับนั่งง่ายขยับตัวเพื่อจะหา position การขี่เนี่ยง่ายได้มากๆครับตำแหน่งท่านั่งจะมีจุดวางเท้าที่เยื้องด้านหลังเล็กน้อยครับออก feeling sport นะครับขึ้นไปขี่แล้วเนี่ยจัดท่าง่าย control ง่ายเลี้ยวง่ายคล่องตัวมากเอาไปซอกแซกท่ามกลางการจราจรหรือว่าจะเลี้ยวยูเทิร์นต่างๆโค้งแคบๆเนี่ยเอาอยู่หมดเลยฮะอีกหนึ่งจุดที่อยากบอกคือรถคันนี้มีน้ำหนักตัวประมาณ 190 กิโลกรัมครับให้มิติการควบคุมที่ดีเยี่ยมมากๆครับตรงถังน้ำมันจะเห็นตำแหน่งเว้านะฮะเพื่อนๆครับตรงนี้ก็คือเป็นตำแหน่งที่เราสามารถเอาเข่าล็อกเข้าไปครับเพื่อจะ control รถให้มีความคล่องตัว Yamaha เขาออกแบบตรงนี้มารองรับสรีระผมตัวเล็กก็ยังหนีบเข่าได้สบายยิ่งคนตัวใหญ่กว่าผมนะตำแหน่งการล็อกของเข่าเนี่ยพอดีมากๆครับเป็นจุดหนึ่งที่ผมยอมรับเลยว่าเขาทำได้ดีชอบมากครับมาถึงประเด็นที่ 3 ครับเป็นเรื่องของ character ที่สำคัญของ MT-09 เลยครับนั่นคือการใช้เครื่องยนต์ 3 สูบเรียงครับรหัส CP3 ครับ890 cc ครับเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยให้ม้าทะลุเกือบ 20 ม้าเลย แล้วก็แรงบิดทะลุไป 90 กว่าเลยครับ เรียกว่าจัดจ้านทุกๆ ย่านกำลังเลยครับ ช่วงเกียร์ของ MT-09 นะครับ มีความกระชับ มีความชิดนะครับ ให้ feeling การขับขี่ในช่วงการใช้งานเมืองที่มีความสนุกตอบสนองได้ไวฮะการใช้งานเกียร์ทั้ง 6 เกียร์ของ MT-09 เนี่ยยังมีระบบ Quick Shifter ที่ติดมาในตัวรถเลยนะครับ ใช้งานสะดวกมากครับเขาออกแบบมารองรับการใช้งานแบบสปอร์ตได้ดีมากๆครับ ด้วยความที่มันเป็นรถ character เครื่องยนต์ 3 สูบที่ดุจัดแบบนี้ครับ Yamaha ก็เลยมีการออกแบบเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยเหลือเรื่องความปลอดภัยเข้ามาอาทิระบบ TC ที่สามารถเลือกโหมดได้ 1 2 แล้วยังมีโหมด M นะครับโหมด M เนี่ยเราสามารถเข้าไป setting นะครับเพื่อจะแยกย่อยระดับการทำงาน TC ได้ 1 2 หรือว่าปิดไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็ยังมี Drive Mode นะครับอีก 4 โหมดครับเริ่มจาก 4 นะครับ smooth สุดเลย ลดลงมาเป็น 3 ก็แรงขึ้นอีกนิดนึง พอมาเป็น 2 ก็แรงกำลังจะทะลุแล้ว พอมันโหมด Drive 1เนี่ยเรียกว่าเดือดจัดครับหลายๆคนบอกว่าโหมด 1 MT09 เนี่ยไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะที่สำคัญคือในแต่ละโหมดนั้นเราสามารถเข้าไป custom ตัดต่อกำลังเปลี่ยนแปลงเรื่องของระดับ TC ต่างๆได้ตามที่เราต้องการด้วย สามารถ setting ให้เป็นค่าที่เราใช้งานอยู่ประจำเนี่ยอันนี้เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติของ Yamaha MT09 เรื่องเครื่องยนต์นี้ว่าเฉียบจริงๆครับระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยเหลือเรื่องความปลอดภัยก็นอกจาก TC แล้วจะมีระบบ Anti Slip นะครับแล้วก็ระบบป้องกันล้อหน้าลอยนะครับระบบช่วยเหลือที่ให้มาก็จะช่วยเหลือเรื่องความปลอดภัยให้นักขับขี่นั้นขี่รถคันนี้ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองครับผมประเด็นที่ 4 นั้นก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันครับเนื่องจากว่าเป็นเรื่องช่วงล่างนั่นเองครับโช้คหน้าหัวกลับที่ให้มานะครับช่วงยุบที่ให้มาถึง 130 มิลเลยครับสามารถ setting ได้ทั้ง rebound ทั้ง preload ครับปรับที่หัวโช้คได้นะครับง่ายดายมากๆที่เราขี่มาวันนี้ก็เป็นค่าเดิมจากโรงงานมันอาจจะมีความแข็งแบบสปอร์ตนะครับเวลาที่เราเจอ bump เจอการต่างระดับของถนนหรือว่าการเลี้ยวโค้งเนี่ยความเร็วในการเลี้ยวต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้รถคันนี้เลี้ยวโค้งได้อย่างไม่ต้องกลัวว่าจะมีการโยนนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของช่วงล่างเขาซึ่งช่วงหลังเนี่ยก็เป็นช่วงหลังเดี่ยวที่มีการวางนอนองศาแล้วก็ใช้ระบบลิงก์ของ Yamaha นะครับช่วงหลังช่วงยุบ 122 มิลเนี่ยเมื่อทำงานร่วมกับโช้คหน้าเนี่ยสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวถ้าผมนะก็คือประมาณ 65 กิโลลงมาเนี่ย setting เดิมๆจากโรงงานผมว่าใช้ได้เลยสำหรับคนที่น้ำหนักมากกว่านี้นะครับช่วงล่างช่วงหลังก็สามารถปรับ preload ได้ด้วยครับนอกจากช่วงล่างแล้วก็ยังมีระบบเบรกครับที่เป็นดิสนาคู่ caliper radial mount ครับระบบเบรก ABS ก็เป็น2 Channel มาให้ครับอันนี้แน่นอนนะ Yamaha เราลองมาหลายรุ่นแล้วตั้งแต่รถเล็กจนถึงรถใหญ่นะครับ standard ของการทำงาน ABS ของเขาเนี่ยอยู่ในมาตรฐานของความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมครับไว้ใจได้ครับไปถึงเรื่องฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันนี่ผมมีพูดถึงเล็กน้อยนะครับ Yamaha ออกแบบรถคันนี้มาในแบบ minimalist นะครับมีความกระทัดรัด compact นะครับดังนั้นหน้าจอของเขาเนี่ยแม้ว่าฟังก์ชันหน้าจอจะรองรับการเข้าไป setting ต่างๆก็จริงแต่ว่าหน้าจอจะเล็กนะครับข้อมูลเรื่องของเลขเกียร์นะครับความเร็วบาร์น้ำมันต่างๆตัวเลขโหมดต่างๆนะครับข้อมูลครบครันครับการ setting ก็ใช้ทั้งมือซ้ายและมือขวาในการ setting ครับก็คือมือซ้ายเลือกเสร็จแล้วก็มือขวาเข้าไป setting นะครับอีกหนึ่งจุดนะที่ผมตั้งเป็นข้อสังเกตเล็กน้อยคือตัวกระจกมองข้างนั่นเองครับถ้าเป็นผมนะซื้อรถคันนี้มาเป็นเจ้าของผมจะซื้อกระจกแบบติดปลายแฮนด์มาใส่เพราะว่ามันจะดู match กับตัวรถมากกว่านะครับอีกจุดหนึ่งเพิ่มเติมมาก็คือถังน้ำมันของ MT-09 ก็จะมีขนาด 14 ลิตรครับใครอยากรู้เรื่องอัตราที่เปลืองเชื้อเพลิงกับความเร็ว top speed เนี่ยเอาไว้คราวหน้าที่เราทำเต็มคลิปจะมาเล่าอีกทีวันนี้โจทย์ของเราคือการเอามาใช้งานในเมืองดังนั้นเราไม่ได้ทำ top speed แน่นอนในเมืองแต่ว่าอัตราเร่งต่างๆผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ครับแต่ถ้าเราอัดหนักๆรถเครื่องยนต์บล็อกนี้เรื่องอัตราที่เปลืองเชื้อเพลิงก็ต้องทำใจเผื่อไว้นะครับมันอาจจะไม่ประหยัดแบบรถใช้งานทั่วไปนั่นเองครับ มาถึงประเด็นสุดท้ายครับประเด็นที่ 5 ครับผมเป็นบทสรุปของรถคันนี้ฮะ MT-09 เวอร์ชันล่าสุดที่มีจำหน่ายเมืองไทยครับก็มี 3 สีให้เลือกครับในราคา 439,000 บาทเนี่ยรถคันนี้ฮะเป็นรถที่ประกอบญี่ปุ่นทั้งคันนะครับงานประกอบดีเยี่ยมครับประณีตมากๆเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น MT Series นะครับมีความ balance ดีมากครับ control ง่ายตัวเล็กๆก็ขี่ได้ครับถ้าคุณกำลังมองหารถที่ไว้ใช้งานในเมืองครับแล้วมี character ที่สามารถเติมความสนุกให้คุณได้นะ Yamaha MT-09 เป็นบิ๊กไบค์คันหนึ่งที่เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยครับผมอีกครั้งหนึ่งฮะที่เราได้รับความอนุเคราะห์จาก Real Helmet ครับส่งหมวกกันน็อกรุ่นใหม่มาให้เราทำการใส่ขับขี่แล้วก็ผมก็จะมีเรื่องราวสั้นๆของหมวกใบนี้มาเล่าให้ฟังครับหมวกรุ่นนี้ก็คือ Real Hurricane Impact ครับระบบการระบายอากาศของเขานะมี 2 จุดใหญ่ๆก็คือด้านบนตรงนี้ครับด้านล่างตรงเมาส์ครับแล้วก็ด้านหลัง 2 จุดนะครับตัวสปอยเลอร์เขาสามารถเลื่อนได้ด้วยครับหมวกใบนี้มีน้ำหนักประมาณ 1,450 กรัมครับบวกลบประมาณ 50นะครับน้ำหนักเบาดีมากมีความกระชับมากครับเวลาใส่แล้วเนี่ยเสียงลมปะทะต่างๆเนี่ยตัดได้ดีเลยครับอีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นของหมวกกันน็อก Real Hurricane Impact เรียกว่ามี double visor นั่นเองครับก็คือมี shield 2ชั้นนะครับ shield ด้านนอกแล้วก็จะมีด้านในที่เป็นเหมือนแว่นกันแดดในตัวครับตัว shield ด้านนอกก็จะเป็น shield ที่มีการเคลือบอิริเดียมนะครับให้มองได้อย่างสบายตาเราได้ขี่กลางแจ้งครับเป็นคุณสมบัติของหมวกที่ค่อนข้างครบถ้วนนะครับอันนี้ถือว่าใช้ได้เลยเนื่องจากว่าผมเอามาใส่ขี่รถที่เป็นแนว street bike แบบนี้นะหมวกใบนี้ก็ตอบโจทย์ในการฝ่าลมค่อนข้างโอเคเลยครับผม Real Hurricane Impact ใบนี้ก็ผ่านมาตรฐาน ECE ครับมกนะครับผมมีสีสันให้เลือกมากมายเลยครับเพื่อนๆครับสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมดูราคาได้ที่เพจของ Real Helmet ตามนี้เลยครับผมฝากเพื่อนๆที่เข้ามาช่วยกันดูช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์เนี่ยขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็ถ้ามีจุดไหนที่ผมพูดข้ามไปก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้ผมก็จะมาตอบให้ครับผมสำหรับคราวนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณทีมงานทุกคนครับน้องเล็กช่างภาพน้องไม้ช่างภาพน้องแทนน้องกันครับผมแล้วก็นักตัดฟอร์มเฮลของเราฮะสำหรับคราวนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ